ก็ไม่เป็นไรโยม เอาตามสะดวกเอานี่มาโปรดโยมอีก อยู่กี่คนเนี่ย
อยู่คนเดียวครับ
อยู่คนเดียว แล้วนั่งทำอะไร
ตรงนี้ผมไม่ได้ทำอะไรครับ
ฮะ
ไม่ได้ทำอะไรครับ
ไม่ทำอะไร
ครับ
ทำไมจะไม่ทำ
ก็ไม่ได้ทำอะไรครับ
ก็ไม่ทำอะไรอ๋อ
นี่นั่งนี่เฉย
เอาโยมมันขึ้น
เอานั่งก่อนนั่งก่อน ครับ ครับผม
แล้วทำไมจึงไม่ทำมีคำถาม
เพราะผมตอนนี้ผมไม่มีเงินทำครับ
ไม่มีงานทำ
ครับผม
อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุผม55 56แล้วครับ
5556
ครับ55 56 57นี่แหละครับส่วนกันนี้ครับ
ไม่มีงานทำ
ครับ
แล้วปกติทำอะไร
ปกติผมก็ออกจากโรงงานไปแล้วครับ
อ๋อเคยทำโรงงาน
ครับผม
อ๋อ ค่อยเกษียณนะโรงงาน
ครับผม
เกษียณตอนอายุเท่าไหร่
อายุ55ครับ55
อ๋อ55
ครับ
แล้วมีเงินอะไรเหลือมาไหม
ก็เมียผมไม่กินเงินแค่ประกันสังคมครับ
อ๋อมีเงินประกันสังคม
ครับผมเขา
เดือนเท่าไหร่นะ
เดือนละ2,500
2,500
ครับ
2,500ก็ได้อยู่แค่2,500นะ
2,500ครับ นี่ก็เกือบจะหมดเลยครับ
ฮะ
เกือบจะหมดเลยครับเพราะว่ารวมจะถึงสิ้นเดือนอีกโอ้โหแบบยังอีกยาวเลยครับ
อ๋อต้องรอถึงสิ้นเดือนแล้วมีเงินเหลือเท่าไหร่ตอนนี้
ครับผม ตอนนี้เหลือไม่กี่ร้อยแล้วครับแล้วเรา500ได้แบบนี้
แล้วต้องไปกินเหล้าเปล่า
แล้ว
พูดตรงๆเลย
กินมั่งครับแต่ว่าผมกินไม่มากครับ
กินมั่งกินยังไงกิน
ก็กินช่วงเย็นกันแล้วก็กินข้าวครับ
อ๋อก็กินข้าว
ครับผม
วันเท่าไหร่กิน
ก็กินมาเป๊กไงแบบว่าอะไรเป๊กครับ
อ๋อแค่ขวดหนึ่ง
โอ้ยขวดมันไม่ไหวครับ
ไม่ขวดที่โพ
อ๋อ ขวดที่โพ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ็มร้อยงั้นนะ
ครับผม
อ๋อ เท่าไหร่ขวดหนึ่ง
อะไรครับ
ขวดละเท่าไหร่
ขวดนึงอ่ะขวดใหญ่หรือขวดเล็กครับ
ไม่รู้โยมนะโยมซื้อขวดใหญ่ขวดเล็กที่กินทุกวันนะ
ก็ขวดเล็กครับ
ขวดเท่าไหร่
65
65 บาท
ครับ65 บาทนี่ผมกินได้ถึง2 วันนะครับ
2 วันก็ถือว่าวันละ30
ครับ
30ถ้าโยมเก็บไว้เดือนละ900
เดือนละ900ก็เก็บไม่ได้ผมต้องใช้จ่ายครับ
ไม่นี่ถ้าไม่ไปกินเหล้าก็ต้องมีเงิน 900
อ๋อ ครับผม
เห็นไหม แล้วทำไมจึงไม่เก็บ
ก็
ไปเลือกกินเหล้าแทน
มาเก็บไม่ได้ครับ
ทำไม
มันเก็บไม่อยู่ เพราะว่าผมต้อง ใช้จ่ายครับอย่างนี้ซื้อกับข้าวมั่ง
กับข้าวเข้าใจได้
ใช่ครับซื้อหมูว่าแพงเอาโลแล้วเท่าไหร่ล่ะ
เข้าใจได้ซื้อหมูแต่ซื้อเหล้าทุกวันเนี่ยเข้าใจยาก
ครับผม โอ้นี่คือไม่ได้ทุกวันครับเป็นแบบว่าเป็นบางช่วงครับ
มันชั่ว
บางช่วงครับผมอยากกินก็กินครับ ถ้าไม่อยากกินผมก็ไม่กินครับ
เวลาอยากมันอยากไง
มันเปรี้ยวปาก
เปรี้ยวปาก
ครับ
แล้วทำไมไม่กินมะนาว
กินมะนาวมันก็เปรี้ยวเลยครับ
ก็เปรี้ยวปากไง
อุ้ยเนี่ย มันเปรี้ยวปากเลยผมกินมะนาวมันก็เปรี้ยวใหญ่เลย
เอามะม่วงก็ได้เอามะม่วง
มะม่วงผมฟันผมไม่ค่อยมี ฟันผมเนี่ย
หั่นหั่นหั่นไม่ต้องเคี้ยวหั่น
หั่นยังไง หั่นแล้วกลืนเลยอ่ะ
กลืนเลย
อุ้ยแหม
มันหายเปรี้ยวไงเปรี้ยวปาก
มันเดี๋ยวติดคอ
แพ้ท้องใช่ไหม
ไปท้องยังไง
เอาเปรี้ยวปากคุณแพ้ท้องนะ
โอ้ยผมยังไม่เคยท้อง
โอเคท้อง
โอ้โห
โอ้โห มีการว่าเปรี้ยวปาก
ก็ว่ามันถ้าเปรี้ยวปากแล้วก็กินแล้วเป๊กสองเป๊กเราก็เลิก
แล้วหายเปรี้ยวไหม
หายครับ หายแล้วเราก็เอาข้าวกลืนเลย ครับผม
แล้วอีกกี่วันเปรี้ยวปากอีก
ยังครับตอนนี้ยัง
ยัง
เลยแต่คนที่ครับโอ้โหให้ผมเปรี้ยวปากบ่อยๆผมก็เมาดิครับ เนาะใช่ผมเมาเหรอครับ ผมก็แค่ อยากกินข้าว
แล้ว คิดว่าอนาคตยังไง
อนาคตผมอะ ผมก็อยู่ผมอย่างเงี้ยผมงานก็ไม่มีทำ มีแต่เงินเดือน ก็ 2,500 กว่าจะถึง 2,500 เดือนนึงก็มันจะหมดอีกแล้ว ผมก็ต้องประหยัด กินแบบไงอะ ก็กินผักครับแถวข้างทาง เพราะว่า
เฮ้ย
ไข่ก็กินบ้างไม่กินบ้างครับ
ทำไม
ก็มันแพง โอ้โหลูกตั้ง6 บาท
ไข่เนี่ยเหรอ
ไข่อะครับ แล้วผมก็ต้อง กินผักแล้ว ผักกับน้ำพริกอะครับ
แล้วฟันไปไหนหมด
ฟันมันหลุดเอง
เปรี้ยวปากใช่ไหมหนึ่งว่า
มันไม่ได้มันเปรี้ยวปากมันหลุดเองเนี่ย
นึกว่าเปรี้ยวปากอ๋อ
ฟันมันหลุดเองนะครับโอ้โหผมไปได้ว่าฟันเปรี้ยวปาก
นึกว่าฟันมันเปรี้ยวปาก
แต่ว่ามันคือ หลุดไปเองอะ
อ่า
แต่ว่ากินไปก็ว่าฟันมันผุอะครับ นี่ก็เลยที่เนี่ย
แล้ว ลูกเมียไปไหน
โอ้ลุงผมไม่มี
เมียไม่มีเหรอ
มี
แต่ทรงมาเจ้าชู้นะเนี่ย
แม่ โอ้ยผมไม่หล่อถึงขนาดนั้นหรอกครับ
เจ้าชู้
ว่าเขาเป็นนั่น
มีกี่คนถามจริง
ใครอะ
โยมหาเมียมากี่คนผู้หญิง
โอ้เรื่องผ่านนี่ตั้งแต่ผมเป็นหนุ่มนะครับ
อ่า
ผมก็เยอะนะครับ
เห็นไหม
แต่ไม่ได้อยู่นะครับ
แต่ไม่ได้เป็นตัวเป็นตน
ครับผม เมื่อผ่านไปก็ผ่านไปครับ
และลูกก็ไม่มี
ไม่มีครับ
แล้วคิดไหมชีวิตบั้นปลาย
ชีวิตบั้นปลายผมก็ เลิกเหล้าแล้วผมก็ต้องหาแฟนครับ
หาแฟน
ครับผม
เปรี้ยวปากที่
ไม่ หาแฟนไว้ เพื่อเขาแก่
<laughs> อ๋อให้มาดูแล
นี่แล้วครับผมเพื่อจะให้ครับ
เพื่อเจ็บไข้
ครับผม
มีใครจะเสียสละเนาะที่จะมาเปรี้ยวปากกับโยมเนี่ย
ไม่รู้เลยผมก็แล้ว แต่โชคครับ
โชค
ว่าไง
โยมโชคดีถ้าได้ใครมาอยู่แต่คนมาอยู่โยมไม่
สาธุหลวงพ่อ
รู้จะโชคดีว่า
ให้ ผมโชคดีเถอะ วันนี้ขอให้ถูกหวยหน่อย
โยมไปโชคดีแต่คนจะมาอยู่โชคดีเปล่าไม่รู้เลย
ครับ เอาทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ
อ้าวก็เรื่องจริง
เดี๋ยวจะหาว่าคนมาอยู่ก็ซวยสิ
ไม่เขาต้องมาดูแลเราไง
นะ ครับก็บอกให้เขามาดูแลผมไม่ใช่มา ดาวดาวอย่างเงี้ยโอ้โหไม่ไหวแล้วครับ
เพราะว่าเงินเราก็ไม่มีแล้วไงใครที่มาอยู่กับเราเขาต้องสละจริงๆนะ
เงินเห็นว่า ใช่ครับเพราะว่า
ถูกไหม โยมไม่มีสมบัติ
เงินผมก็สมบัติก็ไม่มีมีนะครับมีอยู่นี่สมบัติ
มีอะไร
บ้านนี่
เนี่ยเหรอ
ครับ
เราจะพังเมื่อไหร่เนี่ย
อย่าเพิ่งให้พังดิ
อย่า
โอ้ถ้าพังผมมันอยู่ไหนนะ
เกิดน้ำแรงๆมาเนี่ย
โอ้ หลวงพ่อเขาโอ้โห
เค ยท่วมไหม
เมื่อก่อนมันท่วมครับ
ท่วม
แต่เดี๋ยวนี้มันคงไม่ท่วมแล้วเพราะว่าเขาทำดีแล้วมั้ง
แล้วรั่วไหม
รู้ว่าครับ
รั่ว
รู้ว่าผมว่าแอบแอบหน่อยเพราะว่า
และ คิดว่าไม่ต้องทำงานอะไรเงี้ยตอนนี้เพราะมีเงิน มีเงินประกันสังคม
เงินเดือน ครับ
1,200
2,500 ครับ
คิดว่ายังแข็งแรงอยู่ไหมเนี่ย
วันนี้ผมมาเจ็บอ่อนแอดเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปหาหมอนะหมอนัดนะ
ทำไมผอมอ่ะ
เพราะผมคนในหมอเขานัดเป็นเนี่ยอีก2 วัน 3 วันเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปหาหมอ
ตับเป็นไงบ้างเนี่ย
หมอก็บอกเอ็กซเรย์ตับไม่เป็นไรครับ
ตาเหลืองๆแล้วเนาะ
โอ้ย
ไตเป็นไงบ้าง
ก็ไม่เห็นเขาพูดอะไรนะครับแต่ว่าเขา รอเอา
และเลือดเป็นไงบ้าง
ก็คือรอให้เขาจะเอาเลือดผมไป ตรวจนะครับผมต้องไปหาหมออีก2 วันเนี่ย ไปหาหมอ
ได้โยมเที่ยวโยมแข็งแรงไหมตอนนี้
ตอนนี้ผมก็ พอไหว
เออ
แต่มันก็
มีหน้ามืดตาลายไหม
มีครับ ถ้าไม่กินข้าวครับผมจะเป็นลม เพลียโอ้โหมันเพลียมากเลยถ้าไม่กินข้าวอ่ะ
ถ้าไม่กินข้าวนะ
โหเป็นลมเลยครับ
กินก็กี่มื้อเนี่ย
เอา ก็ต้อง3 มื้อดิครับ
สามเหรอประมาณสองบางทีหนึ่ง
ครับ ผมไม่ไหวแล้วผมตายก่อนแล้ว
เหรอตายเลยเหรอ งั้นพระก็ตายหมดแล้วสิ
โอ้ อย่างเงี้ยมาพูดยังไงแล้วผมตอบไม่ได้เลย พระกินอะไรสองมื้อไม่ได้
<laughs> มื้อหนึ่งก็มีสองมื้อก็มีสุดแล้วแต่
ก็มีอะไรมื้ออะไรอ่ะ
เช้ากับเพล
เช้าก็เพลแต่
เย็นไม่มี
ตอน น่าจะมีนะ
ไม่มีมีที่ไหนอ่ะ
น่าแอบแอบตั้งแต่มาม่า
โยมอยู่วัดไหนทำจริง
ใช่
วัดตมานี่ไม่มีอ่ะ
เพราะว่าผม
มื้อเดียววัดตมา
เนี่ย
มื้อเดียวพระหลักๆแล้ว
ผม แม่
ยกเว้นมีงานมีการก็สองเวลา
มันก็เป็นบางที่ครับบางที่เห็นแอบมาม่ากันแล้ว
โยมฟังข่าวมั่วไปเอง ตมาอยู่ไม่มีถ้ามีตมาไม่ให้อยู่วัดหรอก
นะ
จริง
ผมไม่รู้เลยตอนนี้เพราะว่า
ศีลข้อหกเขาห้าม
อ๋อสิ่งก็หกผมจำไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้บวช
เห็นไหม
ผมไม่ได้บวชนะตั้งแต่แม่
เจอพระขึ้นมาแล้วแหมจะใส่ร้ายพระเดี๋ยวก็ตีศอกใส่หัวแล้วเดี๋ยว
แม่ผมตาย อุ้ยแม่ผมตายไปนี่ผมก็ไม่เคยเข้าวัดเข้าวาเลย มันแย่ไปหมดเลย
เคยบวชไหม
ไม่เคยบวชนะครับ
เห็นไหมยังไม่รู้จริงเลยพูดไปงั้น
<laughs>
ฟังแต่ข่าวเร็วๆข่าวดีๆไม่ฟัง
ก็ ไม่รู้ว่าฆ่ากันมั่งอะไรมั่งโอ้ยมันก็ฟังกันถูกแล้ว ผมว่าแย่
แล้วโยมว่าฆราวาสก็ฆ่ากันไหมฆ่ายิ่งกว่าพระอีกพระโอ้โหไร
ฆ่าครับเห็นข่าวว่าพระอะไรอะเมา แล้วก็พระอะไรที่ว่าไป เป๊ะกันกับผู้ชายแล้วผู้หญิงเนี่ยโอ้โห
โอ้ยนี่มันอันนี้มันข่าว
ผมว่าเรื่องจริงก็มันถ่าย
คนเป็นแสน
เขาถ่ายออกมาเลยอ่ะ
คนเป็นแสน เพราะ
โอ้นะ
พี่น้องทุกคนนิสัยเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนครับ
ดีเท่ากันไหม
ไม่เท่าครับ
นิ้วเท่ากันไหม
ไม่เท่าครับ
แล้วมาเถียงทำไมคนเรามันก็มีดีมีชั่วปะปนกันไป
อ๋อครับผม
นี่คือความจริงฉะนั้นแต่ไอ้ตรงนั้นเขาเอามาลง
จริง
มันก็เลยดูว่าเป็นอย่างนั้นแท้
ลงข่าวดิ
ก็ใช่เขามาลงไงแต่ที่ดีๆนิ้วมันไม่เท่ากันไง
ครับ
เขาของ เสียเอามาลงแต่ถ้าของไม่ดีมีมากกว่าอยู่ไม่ได้แล้วล่ะ ถูกไหมเดี๋ยวนี้มันสื่อเร็วนะ
เดี๋ยวนี้มัน
สื่อมันเร็ว
ศาสนามันก็จำแย่เหมือนกันนะครับผมดูแล้ว
ไม่ศาสนามันเดิมคน
คนนะ พระก็คนนะ ผมก็ว่างั้นนะ
แล้วโยมอ่ะโยมว่า
ฮะ
คนเป็นคนดีทุกคนไหม
คนผมว่าทุกคนนี้
มีดีมีชั่วไหม
มีหมดครับทุกคน
เห็นไหมเห็นไหม
ในคนนี้ผมคิดว่าดีที่ไหนได้
ใช่
ข้างหลังเราอะ ไปแล้วนินทาว้าวว้าวว้าวแล้วนะ
แล้วโยมดีไหม
ผมก็ไม่ดีครับเพราะว่าผม จะตอบว่าดีอุ้ยผมไม่เอาดีกว่าเอาแค่ ดีมั่งไม่ดีมั่งดีกว่า
สีเทาซะ
ใช่ครับผม
ขาวไม่ใช่ดำไม่เชิง
ใช่ครับ
ผสมปนเปกันไป
ใช่แต่สีแดงๆผมไม่เอานะ <laughs>
เอาอย่างนี้เดี๋ยว
ครับ
เอาข้าว หุงข้าวเองไหมหรือซื้อกิน
หุงครับ
หุงเหรอ
หุงเตาฟืน
หุงไงข้าวไหนบอกวิธีหุงดู
เอา
เอาหุงเอาตรงนะ
ก็เอาข้าวใส่หม้อ
แล้วยังไงต่อ
สาวสาว
แล้วยังไงต่อ
สาวเสร็จแล้วตั้งไฟ
ตั้งไฟ
<coughs> ตั้งไฟเสร็จแล้วก็ รู้ว่ามันสุกหรือยัง
ดูยังไงว่าสุก
เราก็เอาข้าวมาบี้ดิครับ เม็ดเดียวบี้โอ้ยสุกแล้วนี่วันนี้
โอ้รังแกข้าวเลยเงี้ยบี้เขา
มันได้รังแกครับเขามาทำอะไรมันก็ไม่รู้ดิ
อ๋อเอาแล้วยังไงต่ออีก
ก็ เราก็เอามาดง น้ำข้าวออก
ดงน้ำข้าว
ครับผม
แล้วยังไงต่ออีก
แล้วก็ไปคือจะดงข้าวอีกทีนึง แล้วก็เสร็จครับ
หรือเคยหุงข้าวดิบไหม
ข้าวดิบนะ
เคยหุงไหม
หุงยังไงก็ดิบ
ข้าวไหม้เคยหุงไหม
<coughs> ข้าวไหม้ อุ้ยมันแล้วข้าวไหม้ก็ทำไงอ่ะ
ว่าอยู่ที่คนหุงไง
ผมก็หุงแบบว่า หุงยังไงอ่ะ
ไม่รู้
ไม่เรียกว่าหุงข้าวสุก
คนหุงเป็นหุงไม่เป็นใช่ไหม
ครับผมถ้าคนหุงไม่เป็นนี่เขา มันยังไงอ่ะ
แล้วถ้าหุงข้าวเหนียว
ผมกินข้าวเจ้า
แล้วหุงข้าวต้มทำไง
หุงก็ต้มอ่ะโอ้ปล่อยมันเลยถ้วยน้ำใส่เยอะๆแจ๋วเลย
เหรอ ใส่เยอะ
ครับผม ใส่มันไปเลยครับ
ๆแล้วข้าวอยู่ในน้ำเยอะ
ข้าวอ่ะ ข้าวเหลือถุงปุ๋ยเหลือแค่นี้ มันจะหมดอีกแล้วเนี่ยมันจะไม่ถึงสิ้นเดือนป่ะเนี่ย
ข้าวต้มเนาะ
โอ้แต่กินข้าวต้มเนี่ย มัน
ในดูลายมือสิ
เอาดูให้ผมหน่อยครับ ดวงดีไหม
ดวงจริงๆว่ามันจะดีแต่มันพูดเยอะไปหน่อย
อุ้ยหมา
เลยดวงมันเลย
มาเลย
เลยไปเลย
อุ้ย งั้นอย่าดูเลยฮะ
เหลือแค่หลักร้อยเองเหลือดวง
อย่าไปดูเลยดีกว่าเงี้ย
ที่แรกมีหลักหมื่นตอนนี้ดูมาเหลือหลักร้อย
อุ้ยอย่าดูจะดูไปไม่มีเหลือเลย โอ้ ไม่เหลืออะไรแน่เลย
เอาข้าวมาให้6 ลูก
โอ้
แล้วให้เงินไว้ 3,000 นะ
ครับ ขอบคุณครับผมพ่อ
แล้วก็ เอาวิทยุธรรมะไว้ฟัง
วิทยุ แบบไหนครับ
พระ วิทยุ
แบบ AM
AM
FM หรือ
เปิดได้
อ๋อแบบคันลินพวกเนี้ย
ประมาณนั้น
อ๋อ
ประมาณนั้นเอามาดู
เอาดีจังเลยครับผมจะได้เปิด
เครื่องเป็นพันนะพันกว่าบาทนะ
วิทยุอะไรครับ
เอาให้ไป 3,000
ครับขอบคุณครับ
สาธุ
ขอให้เจริญเจริญครับ
เอาข้าวไป มีข้าวมีไข่มีมุ้ง
พ่อน้องพ่อ
สาธุสาธุ
ผมก็นึกอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
อยู่สระบุรี
สระบุรีนี่เองนี่
เป็นเจ้าหน้าจังหวัดสระบุรีธรรมยุต
อ๋อ
วัดพระพุทธแสงธรรม
บริษัทครับผมไม่เคยไปเที่ยวเลย
พระราชวชิรญาณรังสี เอา
ครับ
ฮะ
บ้านผมไม่มีไฟครับ
อ๋อไม่มีไฟเหรอ อย่างนี้เดี๋ยวไปเสียบบ้านอื่นแล้วก็มาฟัง ไปยืมเสียบไฟก็
ไม่มีถ่านแบบใส่ถ่านนะ
ถ่านรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ไม่สามารถใส่แบบนั้น
แต่ไฟฟ้า
มันเป็นถ่านชาร์จ
โอ้โหน่าจะเป็นถ่าน
มันเป็นถ่านสมัยใหม่แล้ว
ไม่ถ่านแบบถ่านไปฉายเราอะครับ
ใส่ไม่ได้รุ่นนี้ เอ๊ะทีนี้ใช้ไม่ได้แล้ว
แล้วจะทำไง
เสียดายไม่ได้ฟัง
แล้วผมไปเสียบไฟฟ้าที่ไหน
เอา ข้างบ้านเราไปขอเสียบก็ได้ไหม
โอ้ยไม่ได้แล้วครับ
เสียบ ไม่ได้แล้วไปงั้นเอา
ว่าจะฟังดีวิ่งไปเสียบนี่
หนังสือมาพอเอาหนังสือสวดมนต์มา
ครับ
โอ้เสียดายไม่ได้ฟัง
เพราะว่าผม
ถ้าฟังอาจจะมีดวงตาเห็นธรรมก็ได้
ครับ เพราะว่าผมไม่มีไฟฟ้าครับ
นี่
ครับ
วัดอะไรเนี่ย
อ๋อแสงธรรม พุทธแสงธรรม
ต่อไปหัดพุทโธ นี่
ไหนพี่โต
นั่งกำหนดลมหายใจลมเข้าพุทลมออกโธ
อ๋อแบบว่า
กับกำหนดข้างในให้บริกรรมอยู่ข้างในใจพุท
ไหน โอ้
แล้วก็โธ
โทรสองครั้งเลยครับ
ไม่พุทเข้าแล้วก็โธออก พุทเข้าแล้วก็โธทำช้าๆไปเรื่อยๆให้สบายๆ
ครับ
นะ
ครับ
แล้วก็พอจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้วเดี๋ยวนี้สบายแล้ว นะอ้าว
ครับผมสาธุ
เสียดายยังไม่ได้ฟังวิทยุโอ้
ผมไม่มีไฟ
เสียดายเสียดาย
ก็ผมมีไฟผมก็ฟังได้แล้ว เพราะมันไม่มีไฟเลยผมอยู่ก็อยู่มันมืดเนี่ย
นั่งพุทโธไปนั่งที่ไหนนะ
ก็ คนในมุ้งนี่ครับ
เอาละสมควรเวลาญาติโยม
ครับ
ใครที่จะบวชถวายแด่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่10ปัจจุบันนี้ ปีนี้พระองค์พระชนมายุ72พระพรรษาหรือ6รอบวัดพระพุทธแสงธรรมน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านจัดบวชวันที่14กรกฎาคม พุทธศักราช2567ใครที่จะบวช ทางวัดก็ยินดีที่จะเป็นเจ้าภาพให้นะ แล้วก็ ใครจะบวชก็รีบสมัครด่วนแล้วก่อนจะหมดเวลานะเพราะต้องไปฝึกท่องขานนาคให้ได้ แล้วก็ดูข้อวัดนะ 0928930455 0928930455 1 นาทีก่อนจะจบนะญาติโยมก็เห็นว่า สรรพสิ่งในโลกใบนี้ชีวิตทุกคนเนี่ย มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปไอ้ทุกอย่างก็มีความแปรปรวนไป และในสุดท้ายตัวเราเองก็ไม่ใช่เราแต่สิ่งที่เป็นเรานั้นเป็นเพียง ขณะหนึ่ง ที่เกิดขึ้น แล้วก็อีกหน่อยเราก็ค่อยๆแปรเปลี่ยนสลายไป คนที่เกิดก่อนเรา100 ปี20 ปี50 ปีก็จากโลกนี้ไปเหลือไว้แค่ความดีและชีวิตที่ใช้ไปก็เหลือแค่ว่าสุขทุกข์ ดีใจเสียใจสมหวังผิดหวังแล้วก็ ดับไปฉะนั้นคนมีปัญญาจะไม่ยึดติดชีวิต ถ้ายึดติดชีวิตแล้วเราจะเป็นโรคโรคเครียดบ้างโรคซึมเศร้าบ้างโกรธแค้นบ้างพยาบาทบ้าง อันนี้เป็นหลัก ถ้าเข้าใจแล้วก็จะ วางชีวิตและนั่นแหละเราจะพบคำว่า อิสระในความเกิดแก่เจ็บตายก็ขอเจริญพรนะ เสียดายไม่มีวิทยุ
ผม
ไฟฟ้าไม่มี
ไม่เป็นไรครับ
อ้าว
ขอบคุณครับหลวงพ่อ
สาธุ